สวัสดีค่ะ Ross Payakorn วันนี้มีดวงตัวอย่างของเด็กรุ่นใหม่นะคะ ที่อยากจะไปใช้ชีวิตเมืองนอก เราจะพิจารณาจากอะไร ว่าจะได้ไปไหม เด็กคนนี้เกิดปี 53 นะคะ อายุยังไม่ถึง 14 เลยค่ะ มาพิจารณาดวงกัน ลัคนาราศีตุลอีกแล้วนะคะ ถ้าดาวศุกร์เป็นมหาจักรแต่อยู่ในเรือนอริ เป็นเด็กที่มั่นใจตัวเองนะคะ ออกไปทางดื้อ แม่บอกว่าเหนื่อยมากกับลูกคนนี้ เด็กเกิดวันเสาร์นะคะ แต่ตกวินาศ ความสัมพันธ์กับเพื่อนไม่ดีมากๆ ตัวเขาเองบอกว่าโดนเพื่อนแกล้งบ่อย แต่ตัวเองก็แคร์เพื่อนนะคะ เวลามีปัญหาก็ต้องให้แม่เข้าไปเคลียร์ตลอด ดวงนี้ให้คบคนที่มีอายุมากกว่าจะดีกว่าคนในวัยเดียวกันนะคะ ดูเจ้าเรือนสหัชชะมีดาวราหู โยกหน้านะคะ คุณภาพเป็นราชาโชค เป็นดาวเดชซะด้วยนะคะ ถือว่าเป็นดาวดี ถ้าสังคมและสิ่งแวดล้อมเจอผู้ใหญ่ดีๆ ก็ไม่ได้เสียหายค่ะ โอเคเลยค่ะ เรือนพันธุคือดาวเสาร์แต่อยู่เรือนวินาศ พื้นดวงตั้งแต่เกิดนะคะ เรือนพันธุเสีย ความผูกพันกับครอบครัวน้อยมาก เด็กเขาจะบอกย้ำๆกับแม่นะคะ มีความใฝ่ฝันอยากจะไปอยู่ต่างประเทศ พี่สาวแม่อยู่อเมริกาก็เป็นไปได้นะคะ ที่จะได้ใช้ชีวิตอยู่เมืองนอก ถ้าบางครอบครัวพ่อแม่ฐานะไม่ดีก็คงจะอยู่ในไทย เขาเรียกว่าเกิดจังหวัดหนึ่งแต่ไปใช้ชีวิตอีกจังหวัดหนึ่งค่ะ ดาวพฤหัสคุณภาพเป็นราชาโชคถือเป็นดาวดีอีกดวงหนึ่งนะคะ เรือนสุภะเป็นเรื่องของครอบครัว แต่ก็ไปตกอริ ดวงนี้ชัดเจนมากเลยค่ะ คือเรือนพันธุ เรือนสุภะเสียทั้งสองเรือน เด็กนี่ตั้งเป้าหมายไว้ว่าอยากจะไปอยู่เมืองนอกดูแล้วโอกาสที่จะใช้ชีวิตต่างถิ่นต่างแดนเนี่ยได้ 100% เลยค่ะ สิ่งที่ต้องเตือนก็คือคำพูดต้องระวัง พูดจาไม่เข้าหูคน คุยกับแม่เด็กเล่าให้ฟังว่าลูกบางครั้งพูดแรงจนต้องเตือนนะคะ พูดจาไม่น่ารัก คนที่ดาวพุธเป็นประในนวาง จะเป็นนิสัยพูดจาเหน็บแนมค่ะ ไปในทางติดลบ ดาวพุธมาตกอริอีกนะคะ เสียสนิทเลย เป็นนิสัยที่คงต้องแก้ยากนะคะ เรือนกัมมะมีดาวอังคารมนตรี เห็นไหมคะว่าดวงนี้เด็กมีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือตลอด ดาวจันทร์เป็นเจ้าเรือนกัมมะนะคะ เป็นประแต่ตกมรณะ หน้าที่การงานไม่ได้ดีอะไรมากเลย ดูตามดวงชีวิตตัวเองเนี่ยวาสนาเรื่องเงินเรื่องงานไม่ได้มั่นคงอะไรนะคะ แต่โชคดีว่ามีผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือมากกว่า ดาวอาทิตย์สื่อถึงพ่อ แต่อยู่ในเรือนอริ ดาวจันทร์สื่อถึงแม่ต่อตกมรณะ เด็กนี่ไม่ยึดติดพ่อแม่นะคะ ไม่ยึดติดใครเลย เขาบอกกับพ่อแม่เนี่ยอยากจะไปใช้ชีวิตอิสระ แต่โชคดีที่มีป้าอยู่ต่างประเทศคงได้ไปอยู่ ภาษาอังกฤษก็คุยรู้เรื่องนะคะ ความมุ่งมั่นนี่เกินร้อย ต้องเรียนรู้ชีวิตอีกเยอะนะคะ เด็กคนนี้ พื้นดวงเป็นการบอกตัวตนของเจ้าชะตาว่าอะไรเด่น อะไรเสีย ทิศทางจะไปทางไหนดี เด็กคนนี้เนี่ยดูภายนอกอ่อนไหวนะคะ แต่ในใจเข้มแข็ง โหราศาสตร์ไม่ยากอย่างที่คิดค่ะ ทฤษฎีนวางค์จักรเนี่ยท่านอาจารย์บุษรินท่านเก็บสถิติไว้ประมาณ 50 ปีแล้วนะคะ ทำให้การทำนายดวงได้ง่ายขึ้น ถ้าคุณชอบโหราศาสตร์ สนใจเรียนที่เน้นการพยากรณ์นะคะ ติดต่อเบอร์ใต้คลิปได้ค่ะ